นี่ล่ะค่ะหน้าที่ หน้าที่ยายหลิน การทำหน้าที่แม่ของยายหลิน มื้อนี้มื้อเช้าของลูกสาวเด้อค่ะ ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มหมู ส่วนมื้อเที่ยงมื้อนี้ลูกสาวขอลาบค่ะ อ่ายายหลินก็เลยจัดให้เลยค่ะลาบค่ะพี่น้อง ลาบตามมีตามเกิดตามที่มีในตู้เย็น ผักน้อยนึงนี่ก็ใส่ตามนี่ละค่ะ แล้วก็ข้าวค่ะ อันนี้ห่อไปกินมื้อเที่ยงของลูกสาวเนาะค่ะ ลูกสาวก็จะต้องมีการกินข้าวเช้า แล้วก็ห่อไปกินที่ทำงาน ทุกมื้อค่ะ เนี่ยค่ะข้าวต้ม ฝีมือยายหลินเฮ็ดให้ลูกสาวค่ะ เพิ่นต้องกินก่อนไปทำงานแล้วก็ห่อไปอ่ะ
ตอนนี้แม่ก็กำลังจะไปส่งที่ทำงานนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันของเรา นี่คนขับรถส่วนตัว
ใช่ <laughs> ตั้งแต่
เล็กจนโต
<laughs> อีกอีกเมื่อไหร่จะขับเองคะ ขับเป็นนะ แต่ไม่อยากขับค่ะ
ก็เผื่อแม่เอารถไปใช้ไง
อ๋อเนาะ
ใช่
ก็มีรถคันเดียวเนาะในบ้าน มีรถใหญ่คันเดียว
อืม ต้อง
ส่วนส่วนมอไซค์พี่ว่าก็ขับแก๊ป
ถูกต้อง
อันนี้ขึ้นก่อนนะจะได้สวย
ไป
สวยงาม ชอบเนาะลูกเนาะบรรยากาศเนาะ
ใช่
บริขนาดด้านนอกที่ทำงานของพวกหนูนี่ยังสวยขนาดนี้ แล้วข้างในนะโอ้ยเสียดาย ลงคลิปไม่ได้ เวลานายเล่นกอล์ฟอ่ะ เพราะว่ามันเป็นกฎ <laughs> มันเป็นกฎ เอาออกมาเผยแพร่ไม่ได้ ผิดกฎ
มันเป็นไอ้นี่ไง ความเป็นส่วนตัวของเขาไง
อืมเนาะ เราก็ได้แต่มองกันความสวยงาม แต่ เอฟ ซี ไม่สามารถเห็นได้ ไม่ดูสิเนาะสวยๆทั้งนั้นเลย เบิ่งเอาด้วยค่ะพี่น้อง สองฝั่งนี้ก็คือบริเวณของสนามกอล์ฟที่ลูกสาวทำงานค่ะ สวยค่ะ สวยงาม เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องออกดอกแล้วเนาะเหมือนทุกปีนี่ แล้วแม่ก็จะมาอัดคลิปตรงนี้อีก
เออ นี่คือสนามเก่านะคะ สนามโอคอส
จริงๆหนูประจำอยู่ที่นี่เนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็
จริงๆ หนูประจำบริษัทนี้ แต่ว่าหนูทำงานอีกที่หนึ่ง
จ้ะแต่ก็ทำให้ทั้งสี่สนามเนาะ
ถูกต้อง
ผ่านพวกหนูหมดเลยทั้งสี่สนามอ่ะ
ใช่ แต่ตอนเช้าเห็นอะไรเขียวๆมันรู้สึกดีเนาะ
รู้สึกดีมันสดชื่นนะลูกนี่ขนาดว่าแม่ <laughs> ตื่นแต่เช้านะมาทำข้าวทำอะไรให้พวกหนูกินนะแม่ยังรู้สึกแบบไม่นี่เลยอ่ะพอเห็นบรรยากาศแบบนี้คนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันเนาะ
อืม
เนี่ยรถตามหลังเราต้องไปเล่นกอล์ฟแน่ๆเลยนี่ส่งลูกสาวไปเรียนงานจ้ะพี่น้องกิจวัตรประจำวันของยายหลินค่ะเช้าส่งเย็นรับปั๊มน้ำมันกับของสยามคันที่ขับนะคะปั๊มน้ำมันตรงนี้เบิ่งบรรยากาศทางไปส่งลูกสาวด้วยค่ะพี่น้องมีไหมลูกรถหนู
ของหนูว่างเฮ้ยมีรถหนึ่งคันมาเร็วมาก
มีมาหนึ่งคัน ของแม่เลี้ยวเข้ามาหนึ่ง
หลังรถคันเนี้ย
จ้า
โอเคเลย
เตรียมตัว
โอเค ไปเลย
โอเค we go เบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะพี่น้องทางไปส่งลูกสาว
ภูเขา
อืม
เห็นทุกวัน รู้สึกฟินทุกวัน
<laughs> เนาะถ้าถ้าเรามีโอกาสนะลูกเนาะเป็นที่ของเราอย่างนี้โอ้โหเบลเอ้ยเราคงเป็นอภิมหาเศรษฐีแน่ๆเลย <laughs> ฝันไว้ลูกฝันไว้ฝันไว้
จะถึงที่ทำงานแล้ว
ชอบเนาะมันเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนาะ
ใช่
สวยดีจริงๆเลย Rolling Hill ตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อืมนี่ก็เข้ามาข้างในสนามแล้วนะคะ
เห็นหน้าหน่อยหนูแม่
ฮะ
<laughs> โอ้ยนู่นสี่คันเลยก๊อฟสี่คันอ่าตอนนี้กำลังลงเข้าสู่ลานจอดรถ่
ใช
ค่ะ
เข้าสู่ลานจอดรถ
สวยมากวันนี้เราจะไม่ให้กล้องร่วง <laughs> จะไม่ให้กล้องร่วงค่ะอย่าพึ่งนะแม่จะไม่ให้ร่วง อ่า ถึงที่ทำงานแล้ว
เอาละแม่บ๊ายบาย
จ้า โชคดี see you
อยาก
ไปแล้วค่ะ ลูกสาวกำลังเดินเข้าที่ทำงาน อันนี้เดินเดินเข้าด้านหลังค่ะ เข้าไปเข้าด้านหลังไม่ได้ขึ้นด้านหน้า ด้านหลังนะคะ อ่า เดี๋ยวจะไหลไปเรื่อยๆ นิดนึง กำลังจะออกค่ะ ให้พี่เบิ่งนิดนึงด้วยค่ะพี่น้อง นอนค่ะ โอเค ตอนนี้ยายหลินกำลังจะกลับบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เตรียมตัวค่ะ โอเค เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มาแล้วค่ะ เสียงมาก่อนเด้อค่ะแผนกการตลาด เสียงมาก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ การตลาดเสียงมาก่อนค่ะ ลง YouTube คืนนี้ค่ะ <laughs> ลง YouTube คืนนี้ค่ะ การตลาดเสียงต้องมาก่อนนะคะ
พี่เขาให้
<laughs> จ้ะ
บ้าบิ่น
โอเค
จับ พี่เขาให้มา
เหรอ
ขนมบ้าบิ่น
ไหนๆดูสิดูสิ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไอ้นี่นะ ไม่ใช่ไข่นะอันนี้เฉาก๊วยนะนี่
เฉาก๊วยเหรอ ไหนไหนนี่สิ อู้ น่ากิน Coffee Time พรุ่งนี้
เรียบร้อย ไป
เนี่ยค่ะ
กลับกัน
ลูกสาวมาได้เวลารับลูกกลับบ้าน ชุดเตรียมอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะเลยไปฟิตเนส
แซงเขียว ไปฟิตเนส
ยิ้มหน่อย <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะพี่น้อง